นี่ครับงามครับบอนไส้ของป่าสวนนี่ครับรับอนุญาตแล้วเด้อครับ เข็มขาวครับเข็มขาวครับเพิ่นได้มาใหม่ครับ ครับนะครับแม่นเลยครับ ตัวนี้สนทะเลครับ งามงามครับเนี่ย เพิ่นยกมาให้ทายเลยครับเพิ่นยกมาให้ทายเลยเจ้าของเพิ่นใจดีครับ ครับในเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อเบิ่งน้ำกันไปจักหน่อยครับ ครับงามทุกต้นเลยครับงามทุกต้นเลยได้มาใหม่เลยเด้อครับนี่มาใหม่เลยครับมาใหม่สดๆเลย ครับนี่ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่แม่นหมดเลย ยกใส่เก้าอี้มาให้ทายอย่างดีเลยครับหน้าเพิ่นใจดีครับ ครับนี่ ครับนี่สุดยอดเลยครับนี่โอ้ งามแห้งครับงามแห้ง สุดยอดเลยนี่ โอ้ หลายครับหลายครับบอนไส้สวนเพิ่นนี่ ผู้ใดต้องการทักมาเลยครับ บ้านโคกแคหมู่สี่เนาะลุงเนาะ
อ่า
บ้านโคกแคหมู่สี่ตำบลเขาแหลงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ เต็มไปหมดเลยเด้อครับนุ่น เต็มไปหมดเลยเลือกได้เลยผู้ใดสนใจ เต็มไปหมดเลยครับผมทายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันได้ครับเด้อ
นี่น้อยนี่ก็มี
ครับผม แม่นหมดเลยครับ โอ้นี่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  เล่าก็ยกมาให้เบิ่งอยู่นี่ครับนี่ โอ้นี่ ตัวนี้เพิ่นเอิ้นต้นแนวใดเนาะครับนี่
หูกระจงแคะ
หูกระจงแคะครับ กระถางนี่จักบาทลุงประมาณ
ก็หลายพันอยู่
โอ้เป็นพันเลยครับนี่กระถางนี่ครับ ใส่เวลาครับใส่เวลา นี่เด้อครับเด้อเบิ่งน้ำกัน หลายครับหลายครับผมทายคร่าวๆไปให้เบิ่งแค่ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยเด้อครับเต็มไปหมดเลยสุดยอดเลยครับ ครับ โอ้ตะโกใหญ่ครับตะโกใหญ่ ศูนย์รวมบอนไซตะโกใหญ่เขาแรง ครับผู้ใดอยากเบิ่งอันนี้ก็มาได้ครับเมื่อวันแรงงานครับมีการประกวดอยู่ศูนย์อบต องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแรงครับ มาเบิ่งน้ำเพลินก็ได้เด้อครับเด้อ เพิ่นจัดทุกปีเป็นบ่ลุง
โอเค
จัดทุกปีครับอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแรงครับ มาเบิ่งได้ครับมาเบิ่งได้เลยครับ ผู้ใดอยากเบิ่งใหม่สวยงามมาเบิ่งได้เลยครับผมทายข่าวๆไปเบิ่งได้ครับนี่ แม่นหมดได้เด้อครับนี่ ทายข่าวๆไปเบิ่งจักหน่อย กลับนี่ เต็มไปหมดเลยเด้อครับนี่ สุดยอดเลยครับครับกาสิประมาณนี้แหละครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับกสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ